สวัสดีครับ อยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ คลิปนี้กล้องมันก็จะสั่นๆหน่อยนะ ตั้งกล้องไว้ ก็จะมาพูดนะ ก็ชี้แจงเลยแล้วกัน ก็เหนื่อยแล้วกับดราม่าทั้งหลาย กับแรงกดดันทั้งหลายนะครับ เหนื่อยมาก อยู่เงียบๆมานานแล้ว ขอพูดหน่อย ก็มันเป็นปัญหาเหลือเกินสำหรับ FC ทุกๆท่าน นั่นแหละ เป็นปัญหามากกับ FC ไม่ใช่ปัญหาของผม <laughs> แล้วก็มันกดดันมากที่ต้องมีคนมาบังคับทำอย่างงู้นอย่างนี้ บังคับให้กลับบ้าน บังคับให้อย่างนั้นอย่างนี้ มันอึดอัดใจ มันกดดัน มันเครียดครับ นอนไม่หลับทุกวันเลย อึดอัดมากทุกวันนี้ กระจิตกระใจทำงานยังไม่มีครับ แต่ก็ยังดีที่มีทำจิตใจทำคลิปอยู่นะ เพราะว่ามันคือความสุขของเราอะ การที่เราทำงานแบบเนี้ย มันเป็นความสุขของเราครับ ไม่มีใครห้ามได้หรอก ถ้าคนทำแล้วอะไรทำอะไรแล้วมีความสุข สิ่งที่เราชอบครับ ทำยังไงมันก็มีความสุข ลองให้ไปทำสิ่งที่ไม่ชอบเลย <laughs> มีความสุขไหมล่ะ มีกระจิตใจทำงานไหมล่ะ ไม่มีครับ แต่บางครั้งเนาะ มันก็ต้องดิ้นรนแหละ ถึงเราจะไม่ชอบ เราจะไม่อยากทำ มันก็ต้องดิ้นรนทำครับ แต่บางทีอ่ะ ถ้าเรามีทางเลือกเยอะ มันก็ดีนะครับ มันก็ทำได้หลายอย่างดีอ่ะ มันทำให้ตัวเราสบายได้มากขึ้นเยอะ ก็ผมจะมาทำคลิปเลย บอกเลยว่าปวดหัวมากกับเรื่องที่ว่า มาพูดกัน FC คิดกันไปเองหมดเลยครับ ก็เหนื่อยนะ โดนดราม่าหลายเรื่องมากช่วงนี้ เอาไล่ตั้งแต่เรื่องแรกก่อน เลิกกันก็โดนดราม่าอีก มาทำงานก็โดนอีกว่าหนีมาจากบ้าน ทำท่อโดนอีก โอ้โห ขับรถก็โดนอีก อยู่ยากมากช่วงนี้ รู้สึกว่าเขาจะหมั่นไส้กันเยอะเหลือเกิน ก็ชี้แจงเลยนะว่า เหนื่อยกับดราม่า ก็จะยังไม่กลับไปครับ ผมบอกตรงๆเลยนะ จะด่าก็ด่าผมเลย เอาดิ ก็มันเหนื่อยนะ มันเจอดราม่าเงี้ย มันรู้สึกว่าการอยู่คนเดียวมันดีกว่า เพราะว่าเราเครียดเราก็เครียดคนเดียวครับ เราไม่ได้ไปเครียดแล้วเราจะอันนี้ไปทะเลาะกับใครนะครับ ผมเครียด ผมอยู่คนเดียว ผมสบายใจครับ เหมือนกับเจอดราม่าท่อดังเจอดราม่า ขับรถเร็ว มันก็เครียดนะแต่มันก็อยู่คนเดียวมันดีกว่าเพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าผม แบบ อยู่กับคนอื่นทั้งคู่ใช่ไหม เราจะไม่สามารถที่แบบ มันเครียดอะแล้วมันทะเลาะกันครับมันไม่ได้เวลาเราเจอดราม่าเครียดปุ๊บทะเลาะกันจบเลยครับชีวิตอยู่คนเดียวไปก่อนช่วงนี้ ก็ยังไม่อยากจะกลับไม่กลับไปนะครับยังไม่กลับไปด่าก็ด่าเลยครับแล้วแต่ครับ มั่นแล้วก็ด่าผมเลยครับจะเอายังไงก็ด่าครับ จะแจ้งความอะไรก็แจ้งครับ เอาเลย เต็มที่ ผมเหนื่อยมากแล้วกับประเด็นนี้ อยู่มาตั้ง เป็นเดือนแล้วนะเนี่ย ไม่จบปัญหาไม่จบสักสิ้นสักที แม่ มัน เหมือนเราแบบ มันไม่ใช่อุปสรรคเล็กๆน้อยๆนะแค่เนี่ย มันใหญ่มากใหญ่ใหญ่มากดราม่ามันไม่ใช่ว่าจะไม่สนใจคอมเมนต์แต่ว่าอันนี้คือปิดคอมเมนต์ก็แล้ว ยังจะตามมาในแชทตามมาในเฟซโอ้ยตามมาใน TikTok เอก มันจะยุ่งเรื่องส่วนตัวไปไหน แม่ มันจะอยากยุ่งไปไหนเรื่องส่วนตัวเนี่ยถามหน่อย ว่างมากวะไม่มีงานทำบ่ เดี๋ยวจ้างมาถ่ายคลิป นะอยากได้เงินไหม มาถ่ายคลิปมาไอ้พวกที่ดราม่าทั้งหลายอ่ะ เดี๋ยวจะจ้างมาวันละ350ไป ถ่ายคลิปทั้งวัน นั่นแหละ ถ้าว่างมากแล้วไม่มีงานทำนะก็มาครับทักแชทมาเลยสมัครงาน อ้าวมาลองถ่ายดูก่อนก็ได้ ให้ถ่ายครับ กับข้าวอะไรซื้อกินเอง จบ ถ้ามันไม่มีงานนะถ้ามันอยากจะ ปั่นอยู่งี้เรื่อยๆอ่ะ มาสมัครงานกับผมได้ นะ รู้สึกเหนื่อยใจจริงๆ เห็นใจและสงสาร FC ทุกท่าน แล้วก็ ผมก็สงสารตัวเองนะครับเลยอยู่เงียบๆดีกว่าแม่ง พูดไป โดนสวนกลับหมดทุกคำ โคตรเซ็งเลย บางทีบอกทำไมไม่เห็นใจฝ่ายหญิง แล้วคุณ พูดมาคุณรู้ความจริงอะไรสักอย่างหรือยัง หรือว่าคุณฟังต่อจากปากคนอื่น คนที่รู้ความจริงที่สุดคือตัวผมครับ เพราะว่าผมคือคนที่เลิกไม่ใช่คุณ ไม่ใช่คุณที่เลิก ไม่เดือดร้อนถึงคุณหรอกผมเลิกกันเนี่ยมันไม่เดือดร้อนถึงคุณคุณไม่ต้องมีปัญหาเยอะ นะครับ ปัญหามันอยู่ที่ตัวผม แต่ปัญหาที่คุณเดือดร้อนมันเป็นปัญหาของคุณคุณก็แก้ไขไปครับไม่เกี่ยวกับผมไม่ต้องมาบอกว่าให้ผมกลับไปอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ คือมันเป็นสิทธิของผมอ่ะ บางทีก็อยากมีโลกส่วนตัวของตัวเองบ้าง อยากอยู่คนเดียวอยากทำงานแบบนี้อยากทำอะไรก็ทำ มันเป็นชีวิตของผมครับ พูดไปคุณก็ไม่เข้าใจหรอกพวกคุณแบบพวกคนที่ด่านะผมไม่ได้ว่ารวมเหมารวมผมว่า แบบ คนที่ว่าผมจริงอ่ะ พูดไปก็มันก็ไม่เข้าใจเนาะเพราะว่า คนเราความคิดมันก็แตกต่างกันไปนะครับบางคนอาจจะคิดว่าผมนอกใจมีคนอื่นผมเลวมากขนาดนั้น <laughs> ผมไม่ดีเลยก็แล้วแต่ครับ แต่ก็คือมันตอนเนี้ยมันไม่มีคนรู้ความจริงคนที่มีคนที่รู้ความจริงว่าทำไมถึงเลิกก็มีแค่ตัวผมแล้วก็ย่า นะครับพ่อก็ยังไม่รู้หรอกว่าทำไมถึงเลิกกัน ส่วนมากเหตุผลที่เลิกก็คือ ทำงานไม่ไหว แต่อีกเหตุผลหนึ่งเขาไม่บอกแล้วกันบอกไปบางคนมันก็ไม่เชื่อ บางคนแม่ง ก็หาว่าใส่ร้ายหาว่าอยากจะออกมา หาว่าอยากจะหนี นั่นแหละ แต่ผมก็ไม่อยากพูดเท่าไหร่หรอกเพราะว่ามันเหนื่อยใจพูดไปก็โดนดราม่าสวนกลับเหมือนเดิม ต่อให้ผมเป็นสื่อสาธารณะน่ะ ผมก็ ควรมีโลกส่วนตัว ประมาณ 60% สื่อสาธารณะประมาณ 40% 60% นั้นผม เหมือนจะไม่มีเลยครับช่วงนี้โดนหมดทุกอย่าง ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่คนเดียวเงียบๆครับแบบมัน อึดอัดใจนะมันเครียดนะครับไม่ใช่ว่าเจอแบบเนี้ยแล้ว บางทีเราทำงานเหนื่อยเนาะเราก็ มากดดันกับความเครียดพวกนี้มันก็ ไม่ไหวจริงๆครับ บางทีผมก็บล็อกไปนะคนที่ว่าคนที่ด่าบล็อกแล้วก็ลบบล็อกแล้วก็ลบแต่มันก็ไม่หมดสักทีนะไม่รู้ว่ามันขยันจัดหรือว่ายังไงถ้าขยันจัดก็ เปิดรับเด็กแซะกระบะนะครับเด็กแซะกระบะตอนเย็น ก็กระบะคันละ50 บาทมาได้เลย คันละ20ก็ได้ ดินติดน้อยก็20ไปดินติดเยอะ50 บาทไป เปิดรับเด็กแซะกระบะพอดีมัน มือลอกหมดแล้วนะครับแซะกระบะ เนี่ยมือลอกหมดแล้ว เจ็บมาก เหล็กแซะมันถูกับเหล็กแซะไงครับ แล้วมันด้านหมดแล้วตอนนี้มือผม <laughs> ไม่มีความนุ่มเลยอะ ก็นะครับ ถ้าว่างงานมากก็หางานทำนะครับ ไม่ควรมายุ่งกับเรื่องส่วนตัวของคนอื่นมากเกินไป เพราะว่าคุณจะเสียสุขภาพจิตของคุณด้วยที่ต้องมานั่งพิมพ์นู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็มันก็จะสร้างความเครียดให้คนอื่น สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นไปทั่วนะครับ แล้วก็พวกที่หมั่นไส้ทั้งหลายนะครับ ก็ บอกไว้เลยนะครับว่า รองรับไว้หมดทุกอย่างแล้ว ไม่ต้องกลัวครับ รองรับไว้หมดทุกอย่างแล้ว ผมก็สามารถแจ้งความคุณได้เหมือนกันนะครับ ที่คุณมา คอมเมนต์หรือใส่ร้ายผม ถ้าทำก็ทำได้นะแต่ไม่ทำก็ไม่เอาเสียเวลาเปลืองเงิน เสียเวลาให้อยู่แบบนี้แหละ ผมขออยู่เงียบๆสักพักแล้วกันนะครับ ก็ทำคลิปจะทำคลิปปกตินั่นแหละ แต่ก็จะไม่พูดเรื่อง นี้อีกต่อไปแล้ว เรื่องดราม่าจบกันตรงนี้นะครับ คลิปนี้ก็คือ หยุดพูดเรื่องดราม่านะครับ ไม่งั้นผมเจอใครพูดผมบล็อกหมดนะครับ ผมเครียดนะครับ ไม่ใช่ว่า ไม่สนใจเม้นต์นะครับ อ่านทุกเม้นต์นะครับ แต่บางเม้นต์ที่รับไม่ได้ก็ สวนกลับแล้วก็บล็อกนะครับ ผมไม่ได้หนีปัญหานะ แต่ว่ามันเครียดครับ มันต่อสู้กับปัญหาไม่ไหว มันเครียด ถ้าคนไม่อยู่จุดนี้ก็ไม่มีวันเข้าใจ ถ้าคุณไม่อยู่จุดนี้ไม่มีวันเข้าใจ ถ้าไม่เป็นผมไม่มีวันเข้าใจหรอก ต้องเจอกับตัวเอง ถึงจะเข้าใจ นะก็พูดประมาณนี้เลย ถ้า ไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเข้าใจก็ขอบคุณมากครับที่รับฟังจนจบคลิป ก็ชี้แจงแล้วนะว่ายังไม่กลับไป ขออยู่คนเดียวก่อน อยู่คนเดียวไปก่อน แล้วก็ไอ้ที่ว่า2 สัปดาห์นั้นไม่เคยพูด ไม่รู้เลยว่า ใครพูดว่ารอ2 สัปดาห์ไม่รู้อะไรเลย แล้วก็พวกที่ว่าทำไมไม่กล้าเข้าไปคุย ผมไม่อยากเข้าไปคุย ผมเครียดแค่นี้ผมก็เครียดพอแล้ว ก็คือจบนะครับ อยู่คนเดียว ไม่อยากอยู่กับใครแล้วตอนนี้ เครียดมากแม่ง <laughs> โคตรเหนื่อยชีวิต ทำไมต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ด้วยวะ ถ้าไม่ทำ YouTube คงไม่ได้เจอเรื่องแบบนี้หรอก เนาะ ผมไม่ได้หนีปัญหา แต่ผมแค่สู้ปัญหาไม่ไหว ผมเหนื่อยครับ ผมเครียด มันไม่ไหวจริงๆ บางทีคนเรามันก็มีจุดสิ้น มีจุดสูงสุดเนาะ เหมือนแบบความอดทนสูงสุดแหละ เมื่อคืนก็นอนไม่หลับ เจอเยอะเหลือเกิน ปัญหาเข้ามาเยอะเหลือเกิน อุปสรรคเข้ามาเยอะเหลือเกิน เฮ้ย ไอ้เรื่องดราม่าความรักยังไม่จบ แม่ง <laughs> จะเอาไอ้เรื่องรถอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องติดตามครับ กดบล็อกไปเลย ช่องผม เลิกติดตามก็ได้ ถ้าไม่ชอบ ถ้ารับผมไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ผมทำดีที่สุดแล้ว แค่คุณไม่เข้าใจในตัวผม คุณไม่ได้มาอยู่กับผม 24 ชั่วโมงครับ ไม่ได้อยู่กับทีมงาน 24 ชั่วโมง ไม่ได้อยู่กับรถ 24 ชั่วโมง ไม่เข้าใจครับ ไม่เข้าใจจริงๆ คนไม่เข้าใจก็ไม่เข้าใจ พูดไปยังไงก็ไม่เข้าใจ แต่จ้องจะเอาอย่างเดียว จ้องจะด่า จ้องจะคอมเมนต์สวนกลับอย่างเดียวครับ มันก็เหนื่อยเนาะ เจอเรื่องแบบเนี้ย พูดอย่างว่าแหละ <laughs> ใครไม่เจอกับตัวก็ไม่เข้าใจครับ ก็คลิปนี้ก็บ๊ายบายเนาะ พูดให้ฟังแค่นี้แหละครับ ว่าชี้แจงกันจบแล้ว เรื่องนี้ก็คือจบแล้ว ไม่ต้องคอมเมนต์อะไรอีกต่อไปแล้วนะครับ ถ้าผมมันเลว มันไม่ดีก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมมีเหตุผลของผมว่าทำไมผมถึงเลิก ทำไมผมถึงอยากเลิก ทำไมผมถึงไม่กลับไป ผมมีเหตุผลของผม แต่ผมไม่บอกพวกคุณแค่นั้นเอง คุณไม่ต้องอยากรู้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของผม มันเป็นเรื่องส่วนตัวของผมอ่ะ พูดไม่ได้หรอกครับ พูดไปก็หาว่าพูดไปทั่วนะ โอเคครับ บ๊ายบายครับ